โอเคครับผมและนี่ก็เป็นการ สุ่มตู้ยูจิแดงนะครับ มาดูว่าเดี๋ยวจะได้อะไรบ้าง ไม่รู้ว่าจะได้ตัวละครหรือเปล่านะ ยังครับยัง โอ้เป็นม้วนฟิล์มว่ะ ได้ม้วนฟิล์มมาเฉยเลย ก็ บอกก่อนนะว่า ID เนี่ย เป็น ID 2ผมนะเป็น ID รองครับ ซึ่ง ตัวละครมีประมาณนี้เลย บอกเลยว่าค่อนข้างเกิดนะ ID นี้คือแบบ มีตัวให้เล่นเยอะเลยนะครับ ตัว meta ก็คิดว่าครบหมดนะครับ เนี่ยตัว meta โกโจเมโกมิ ยูตะ ไอ เนี่ยเกโทเนี่ยนะครับ ก็คือมีหมดเลย ถือว่าตึงนะ ก็ เดี๋ยวจะพยายามตอนเนี้ย เดี๋ยวจะพยายามปั้นแบบ เนี่ยปั้นตัวที่ว่าต้องใช้อ่ะ นะครับปั้นให้เวลตันให้หมดเลย เพราะว่า เดี๋ยวอาจจะมีคอนเทนต์อื่นที่เข้ามาอีกเนาะ ผมก็ จะปั้น เตรียมไว้เอาง่ายๆ เนี่ย ไอตัวนี้ก็ต้องใช้นะเป็นตัวบัฟพลังโจมตีที่ดีเลย นานามิ นะครับ ส่วนเกโทนี่ยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับ หลังจากได้มาก็ยังไม่ได้ปั้นเลย ก็เดี๋ยวปั้นแน่ ยังไงเดี๋ยวได้ปั้นแน่นอน นะครับ ไอตัวนี้ก็ต้องปั้นนะทุกคน เนี่ย เอามาบัฟเกาะแล้วก็เอามาป่วนได้ด้วยนะ skill ไม้ตายนะครับ ตัวไหนอีกที่น่าปั้น ล่างนี้ก็ปั้นได้นะทุกคนล่างเนี่ย มีฟื้นฟู ไอเนี่ย พลังสายเวท แล้วก็แถมมีเกราะป้องกันอีกต่างหาก นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็น่าปั้นครับ นี่มีฟื้นฟูแล้วก็ทำเกราะแตกด้วยนะ ก็ตัวไหนที่เป็นตัวติด debuff โหดๆเนี่ย ผมก็จะหยิบมาปั้นให้หมดเลย นะครับ ตอนนี้อาจารย์ใหญ่ โคตรโคตรดี ก็เหลือแค่ขาดของปั้นอย่างเดียวนะไอดีนี้ ไม่มีอะไรไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ส่วนเรื่องดันเนื้อเรื่องนี่ก็ ยังไปไม่ค่อย เขาเรียกว่าไงก็คือยังขาดของอยู่นั่นแหละประมาณนั้น ก็เลยยังไม่ได้ ขยับไปไหนนะครับในส่วนของด่านเนื้อเรื่องนะ ถามว่า ID ตึงไหมตอนนี้ก็ในระดับหนึ่ง นะครับแต่ ยังไม่ได้ที่จะแบบผ่านด่านอะไรยากๆพวกนั้นนะ คือยังต้องไปอัพอีกเยอะพูดตรงๆนะครับ ต้องไปอัพอีกเยอะเลย ก็ในส่วนของเรื่องการฟาร์มผมก็จะฟาร์มพวก เนี่ย ถ้าพลังงานเหลือๆนะ พลังงานเหลือๆเนี่ยผมกดแบบไม่คิดเลยนะ skip ไปเลย เพราะว่า เราปั้นหลายตัวคือยังไงมันไม่พอใช้อยู่แล้วนึกออกปะ อันนี้ผมเปิดหลายโปรแกรมด้วยนะทุกคนตอนเนี้ยก็เลย มันก็เลยแหลกแหลกหน่อยนะครับ ไม่หน่อยอ่ะเยอะเลยแหละ เนี่ย พลังงานเหลือก็มากดไว้เลยนะ เพราะว่าบางทีเราไม่มีเวลาเล่นถูกปะ แบบถ้ามีพลังงานเหลือผมก็จะมากดไว้เลย เนี่ยศพคำสาปนี่ก็ต้องเก็บนะ ได้เยอะเลยนะดูดิ128แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงตรงนี้บ้างนะ ส่วนของตรงเนี้ยเราจะไปไว้ อัพการ์ดครับทุกคนเวลเลื่อนอีกเรียบร้อย เวลเลื่อนนะ เวล30แล้วครับ ได้มา 8,000 เองโคตรน้อยเลย ก็เดี๋ยวจะกดไปอีก คือที่จริงผมมีไอตัวที่เพิ่ม AP ฟื้นฟู AP ทันทีนะ แต่จะเอาไว้ใช้ช่วงเสาร์อาทิตย์เพราะว่า มันจะให้ไอพวกเนี้ย คูณ2นะซึ่งจะคุ้มกว่านะ เนี่ยผมมีอยู่ 60,000 นะเอาไปทำอะไร 60,000 นะผมจะเอามาใช้ ใช้อัพการ์ด อัพใบไหนดีวะเนี่ย การ์ดใน ID นี้ก็เยอะนะครับ ใบนี้แล้วกัน ถูกใจใบนี้อ่ะ โอเค นี่เป็นการ์ดแจกที่โกงมาก ผมว่านะ โอเค ID นี้ก็มีประมาณนี้ครับผมก็ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกัน นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปละ